ช่วยเลือกให้ถ้าไม่รู้จะดูอะไร อี พี สอง เปิดศักราชใหม่กับหนังห้ามพลาดประจำเดือนมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการช่วยเลือกให้ถ้าไม่รู้จะดูอะไร by SF Cinema ซึ่งก่อนจะไปฟังเรื่องราวของหนังที่เลือกให้ตั้งแต่ อี พี นี้เป็นต้นไปจะขอเรียกรายการนี้สั้นๆว่าช่วยเลือกให้แทนนะครับเพราะมันยาวไปช่วยเลือกให้เนี่ยสั้นๆเข้าใจง่ายดีโดยรายการนี้นะครับเราจะคัดหนังที่น่าดูในแต่ละเดือนจากจำนวนหนังมากมายมาเหลือแค่ สี่ถึงห้า เรื่องให้คุณพิจารณาหากไม่รู้ว่าจะดูอะไรก็ลองดูนะครับว่าใน list เหล่านี้คุณอยากดูเรื่องอะไรแต่ถ้าให้ดีนะครับดูทุกเรื่องไปเลยครับส่วนเดือนแรกของปีนี้มีหนังอะไรบ้างที่อยากจะแนะนำไปชมกันเลยช่วยเลือกให้เรื่องที่หนึ่ง Josee เริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับกับ Josee หนังรักโรแมนติกจากเกาหลีที่ได้นัมจูฮอกและฮันจีมินคู่พระนางที่ร่วมงานกันมาสามครั้งแล้วนะครับถ้านับ Josee ด้วยอีกสองเรื่องที่เหลือเป็นซีรีส์นะครับมีชื่อว่า The Light in Your Eye แล้วก็ Here เนื้อเรื่องพูดถึงความสัมพันธ์ที่โรแมนติกของนักศึกษาหนุ่มที่ชื่อว่ายองซอกนะครับไปพบกับ Josee สาวน้อยที่ชอบอ่านหนังสือมากๆแต่ว่าไม่เคยออกไปข้างนอกเพราะว่าเธอเดินไม่ได้เธอต้องนั่งอยู่บนรถเข็นนะครับตั้งแต่เกิดเลยกระทั่งยองซอกเข้ามาในชีวิตเธอมีโอกาสได้พาเธอไปเจอโลกภายนอกจากนั้นโลกของเธอก็เปลี่ยนไปอันที่จริงแล้วนะครับ Josee เคยเป็นภาพยนตร์มาแล้วนะครับในฉบับญี่ปุ่นเมื่อปี สองพันสาม ซึ่งก็ดัดแปลงมาจากเรื่องสั้นของญี่ปุ่นที่มีชื่อว่า Josee The Tiger and the Fish นั่นเองนอกจากนี้ก็ยังมี Josee The Tiger and the Fish เวอร์ชันอนิเมะของญี่ปุ่นด้วยนะครับฉะนั้นการันตีว่าเนื้อหายอดเยี่ยมแน่นอนไม่งั้นไม่มีหลายเวอร์ชันแน่ๆครับส่วน Josee เวอร์ชันเกาหลีนะครับนัมจูฮกนักแสดงที่มาแรงจากซีรีส์ Start-Up เนี่ยเขาจะมาพลิกบทบาทใหม่ให้คุณได้ดูแล้วมั่นใจว่าน้ำตารินครับน้ำตาเรือนเลยทีเดียวเข้าฉาย สามสิบ ธันวาคมนี้ที่ เอส เอฟ นะครับอย่าลืมไปดูนะที่นี่ที่เดียวเท่านั้นด้วยช่วยเลือกให้เรื่องที่สองยอดนักสืบจิ๋วโคนันตอนทัศนศึกษามรณะ
ทัศนศึกษายังไงล่ะ
ทัศนศึกษายังไงล่ะ ทัศนศึกษางั้นเหรอ
เป็นอนิเมะอีกเรื่องหนึ่งที่เข้าฉายที่เดียวในประเทศไทยนะครับก็คือโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ Cinema เท่านั้นกับโคนันภาคพิเศษที่ครั้งนี้เราจะได้เห็นโคนันกลับร่างมาเป็นคุโดชินอิจิคือตัวโตสักทีนะฮะแต่ตัวโตแค่แป๊บเดียวนะมาไขปริศนาคดีฆาตกรรมร่วมกับฮัตโตริเฮจิเพื่อนซี้ของเขานะครับในฉบับมังงะอาจจะเห็นว่าเฮจิเนี่ยโผล่มาบ่อยครั้งซึ่งคุณจำได้ไหมครับว่าเขาโผล่มาครั้งแรกตอนไหนคำตอบก็คือตอนที่ สี่สิบเก้า และ ห้าสิบ ในชื่อว่าคดีฆาตกรรมนักการทูตหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นเฮจิโผล่มาช่วยชินิจิบ่อยๆแต่ว่าเป็นการช่วยชินิจิในร่างโคนันมากกว่านะครับแต่เนี่ยจะเป็นครั้งแรกนะครับที่เห็นเขาทั้งคู่ร่วมงานกันเพื่อไขคดีปริศนาแบบเต็มๆระหว่างฮัตโตริเฮจิกับคุโดชินอิจิส่วนเรื่องราวในโคนันภาคนี้นะครับพูดถึงการไปทัศนศึกษาของคุโดชินิจิที่กลับคืนร่างชั่วคราวจากการช่วยเหลือของไฮบาระไอนะครับซึ่งเขาได้เจอกับรันนานกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะครับแต่การไปทัศนศึกษาครั้งนี้เนี่ยเหมือนจะราบรื่นนะแต่ว่าแน่นอนครับตามสไตล์โคนันไปแล้วเจออะไรครับเจอคนตายครับเจอคดีฆาตกรรมปริศนาอีกแล้วนะครับซึ่งแน่นอนคุโดชินิจิกับเฮจิก็เลยมาร่วมมือกันเพื่อไขปริศนาว่าใครเป็นคนฆ่าและฆ่าเพราะอะไรแฟนโคนันเนี่ยรับชมกันได้อย่าลืมนะครับเข้าฉาย สาม มกราคมนี้ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ เท่านั้น ช่วยเลือกให้เรื่องที่สาม The End of the Storm ปีนี้แฟนคลับของทีมฟุตบอลลิเวอร์พูลน่าจะได้สมหวังเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีกับการที่พวกเขาสามารถคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษได้สำเร็จดีใจด้วยนะครับ
<laughs> Yeah, not bad.
และข้อมูลที่น่าสนใจในเบื้องหลังการคว้าแชมป์ของลิเวอร์พูลภายใต้การทำทีมของเจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมสัญชาติเยอรมันที่ทำฝันของแฟนลิเวอร์พูลให้เป็นจริงเนี่ยอยู่ในสารคดีเรื่องนี้ครับ สารคดีเรื่องนี้จะเล่าเรื่องผ่านผู้จัดการทีมคนล่าสุดของหงแดงผ่านการสัมภาษณ์นักเตะดาวดังอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สัน
Throughout the dressing room.
ซาดิโอมาเน่หรือว่าฟานไดและอีกหลายคนเบื้องหน้าแฟนลิเวอร์พูลอาจจะได้เห็นทุกเส้นทางในการคว้าแชมป์ของหงแดงนะครับกับลีลาการเล่นสุดสะเด่าร้อนแรงจนทีมไหนก็หยุดไม่อยู่ทำให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์ตั้งแต่ยังไม่จบฤดูกาลแต่เบื้องหลังความสำเร็จที่เรายังไม่เห็นและยังไม่รู้เนี่ยมีเพียบในสารคดีเรื่องนี้โดยเจมส์เออร์ไครผู้กำกับสารคดีเรื่องนี้ได้เก็บทุกวินาทีมาเล่าได้อย่างสนุกแบบที่ว่าแฟนหงต้องประทับใจจนอยากจะร้อง You Will Never Walk Alone ให้ลั่นโรงแน่ๆถ้าดูจบ เจอกันในโรงภาพยนตร์แบบไม่ต้องเดินเดียวดาย สิบสี่ มกราคมนี้ เรื่องที่สี่ Seobok ตอนผมอ่านชื่อหนังเรื่องนี้ครั้งแรกผมอ่านว่าอะไรรู้ไหมครับผมอ่านว่าซบอกครับแต่จริงๆแล้วหนังเรื่องนี้อ่านว่า Seobok นะครับแล้ว Seobok คืออะไร Seobok เป็นหนังแอคชั่นไซไฟที่ได้นักแสดงแถวหน้าของเกาหลีนะครับกงยูมารับบทเป็นมินกีฮอกอดีตสายลับที่ต้องมาปกป้อง Seobok ที่รับบทโดยนักแสดงมาแรงพักโบกอมมนุษย์โคลนร่างแรกจากห้องทดลองที่เป็นอมตะให้ปลอดภัยจากการตามล่าของคนในหน่วยงานรัฐบาลที่ไม่รู้จะตามล่าไปทำไมแต่เขาต้องปกป้องให้ได้ครับเพราะว่าตอนนี้นี่คือภารกิจสุดท้ายในชีวิตของมินกีฮอกที่ต้องทำให้สำเร็จเพราะเขาเองเนี่ยใกล้ตายแล้ว Seobok เป็นผลงานเรื่องที่สิบสี่ของกงยูในโลกภาพยนตร์และไม่บ่อยนะครับที่ลุงคนนี้นะจะเลือกเล่นหนังเพราะว่าถ้าบทไหนไม่โอเคเขาบอกแล้วเขาไม่เล่นเช่นเดียวกับพักโบกอมนะครับที่เขาตัดสินใจเล่นหนังเรื่องนี้ก็เพราะว่างานนี้ทำให้เขามั่นใจว่ามันน่าสนใจก็เลยรับบทนี้เลยนะครับกงยูเนี่ยยังเคยให้สัมภาษณ์ว่าพักโบกอมเล่นหนังเรื่องนี้ได้อย่างตั้งใจมากที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมาขณะที่ผู้กำกับนะครับอียองจุนก็บอกว่าเขาเขียนบทนี้มาเพื่อโบกอมโดยเฉพาะตอนที่เขียนบทเนี่ยหน้าโบกอมเลยมาเลยว่ายังไง Seobok ต้องเป็นโบกอมซึ่งแล้วก็จริงอย่างที่เขาคิดไว้ก็คือพักโบกอมเล่นบท Seobok ได้ดีมากๆที่น่าสนใจก็คือนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่พักโบกอมกับกงยูสองนักแสดงสุดยอดของเกาหลีโคจรมาเจอกันถือว่ายิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับผมถ้าคุณคิดถึงโบกอมชอบลุงกงยูไม่ดูไม่ได้แล้วนะครับเข้าฉาย ยี่สิบแปด มกราคมนี้ ที่ เอส เอฟ Cinema ช่วยเลือกให้ถ้าไม่รู้จะดูอะไรเรื่องสุดท้ายของเดือนมกรานะครับผมแนะนำ The Little Things สืบลึกปลดปมฆาตกรรมส่งท้ายเดือนนี้นะครับกับหนังแนว thriller ไล่ล่าฆาตกรเรื่องแรกของปีที่อัดแน่นไปด้วยดาราระดับออสการ์ถึง สาม คนในเรื่องเดียวนะครับทั้งแดนเซลวอชิงตันจาก Training Day ลามี่มาเล็กจาก Bohemian Rhapsody และก็จาเรเลโตจาก Dallas Buyers Club ซึ่ง สาม คนนี้นะครับต้องมาสวมบทเป็นฆาตกรแล้วก็เป็นผู้รักษากฎหมายที่ต้องฟาดฟันหักเหลี่ยมเฉือนคมตาต่อตาฟันต่อฟันดูว่าใครจะพลาดก่อนส่วนเรื่องราวของหนังเรื่องนี้นะครับมีเรื่องย่ออยู่ว่าเกิดคดีฆาตกรรมปริศนาหญิงสาวคนหนึ่งที่ลอสแองเจลิสและมีการส่งรองนายอำเภอโจดิกดีคอนที่รับบทโดยแดนเซลวอชิงตันเนี่ยไปเก็บหลักฐานด่วนเลยครับปรากฏว่า ดิกพบว่านี่มันไม่ใช่คดีฆาตกรรมธรรมดานี่หว่าแต่มันเป็น serial killer หรือว่าเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง ที่มีเหยื่อเป็นหญิงสาวหลายรายดิกเนี่ยนะครับก็เลยได้มาร่วมมือกับตำรวจหนุ่มโดยบังเอิญที่ชื่อว่าจิมเบเกอร์ซึ่งจิมเบเกอร์นะครับเป็นคนที่ชอบดิกมานานแล้วเพราะเขาเคยได้ยินเรื่องว่าดิกเนี่ยมีสัญชาตญาณในการสืบสวนที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ
Yeah. Hmm? Not that much has changed then, right?
การได้มาร่วมมือกับดิกเนี่ยถือเป็นหนึ่งในภารกิจที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้น่าจะดี และในคดีนี้นะครับเขาได้พบตัวกับผู้ต้องสงสัยที่ชื่อว่าอัลเบิร์ตพามาซึ่งพวกเขาทั้งคู่มั่นใจว่าไอเนี่ยฆาตกรแน่นอน แต่ยังหาหลักฐานมัดตัวไม่ได้นะครับ การสืบสวนก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าไม่สามารถเอาผิดได้ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยยิ่งตามหาฆาตกรใจโฉดมากเท่าไหร่ มันก็ได้พาไปสู่การเปิดโปงความลับบางอย่างที่น่าขนหัวลุกมากขึ้นเท่านั้น เอาละสิ เฮ้ยนี่มันหนังแนวไหนกันแน่เนี่ย หากคุณชอบหนังแนวสืบสวนที่ไม่ได้ยิงกันเลือดสาดแต่นั้นใช้กลิ่นวัดกันเพื่อตามล่าฆาตกรและตามสืบเรื่องราวที่ลึกลับซับซ้อนลงไปอีก เหมือนอย่างเช่น Searching Wind River Seven หรือว่า Murder on the Orient Express บอกเลยว่าเรื่องนี้ห้ามพลาด
I'm all a friend you got.
เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับหนังในเดือนนี้ถ้าอยากจะสัมผัสประสบการณ์การดูหนังแบบพรีเมียม ผมขอแนะนำเลยนะครับว่า The Best Cinema by Omas เนี่ยคือสุดยอดของโรงภาพยนตร์เหนือระดับจาก เอส เอฟ ที่ทำให้การดูหนังของคุณเนี่ยสบายแบบไม่เคยสัมผัสมาก่อน บนเตียงนอนแบรนด์ดังระดับโลกอย่าง Omas และถ้าคุณเป็นคอหนังต้องไม่พลาดกับบัตร เอส เอฟ Plus ที่ยิ่งดูเยอะยิ่ง Plus Reward ได้เยอะ พร้อมรับสิทธิพิเศษมากมาย สมัครฟรีได้แล้ววันนี้ที่แอปพลิเคชัน SF Cinema สุดท้ายนะครับ ใครชอบทานป๊อปคอร์นผมเองก็ชอบนะ ตอนนี้สามารถสั่งซื้อป๊อปคอร์น เอส เอฟ ได้แล้วนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน GrabFood Line Man Foodpanda และ Robinhood สำหรับเดือนนี้นะครับลากันไปก่อนพบกันใหม่เดือนหน้าพร้อมกับหนังดีๆอีกเพียบ สวัสดีครับ